พูดอะไรกันมาก วันนี้ต้องการคือ เดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์ของจังหวัดอยุธยาอยู่ไหน ได้ข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ใหญ่เลยกรุงเทพให้สัญญาณมาว่าอย่างไร วันนี้สิ่งที่เราต้องการคือ ให้ท่านเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกนะครับ ฟังนิ่งๆ ผมจะไม่มีเรื่องอื่น ผมจะมีเรื่องข้าวอย่างเดียว เอาข้าวกินให้มันรอดไปก่อน ไอ้อย่างอื่นยังไม่ต้องพูดถึง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพี่น้อง FC สุผู้สุคน บ่ว่าจะพี่น้อง FC อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยหรือต่างจังหวัดพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินนั่นก็เป็นเสียงโตแทนพี่น้องเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพิ่นร่วมโตกันเรียกร้องให้ภาครัฐซอยเหลือราคาข้าวเจ้านาปัง หลังจากราคาข้าวเจ้านาปังปรับโตลดลงอย่างต่อเนื่องพี่น้อง ราคาต่ำสุดอยู่ตันละ 6,000 บาท สูงสุด 7,700 บาทพี่น้อง กะเพิ่นกะอยากให้กระทรวงพาณิชย์มาดูแลราคาข้าวแหน่ เพราะว่าเพิ่นกะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนากะให้ความร่วมมือ โดยที่งดเผาตอซังข้าว งดเผาฟาง เฮ็ดให้เปลี่ยนเป็นไถกลบแทนพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาก็ให้ความร่วมมือ แต่ภาครัฐยังนิ่งเฉยอยู่พี่น้อง กะยังบ่เห็นคุณค่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหรือเปล่าพี่น้อง สวนทางกันกับราคาข้าวก็คือ ราคาเคมีภัณฑ์ บ่ว่าจะเป็นราคาปุ๋ยพี่น้อง ปรับขึ้น ส่วนราคาข้าวลดลงต่อเนื่องพี่น้อง มา มื้อนี้ป้อหน่อยจะพาพี่น้องไปอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวไทยว่า ราคาจังหวัดใดปรับลด ราคาจังหวัดใดคงที่ ราคาข้าวเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้อง ว่ามีราคาใดปรับลด มีจังหวัดใดปรับลด และจังหวัดใดราคาคงที่ ไปรับชม นี่ป้อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคาข้าวเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสด กะราคาคงที่ แล้วกะราคาปรับลด จังหวัดที่ปรับลดกะมี จังหวัดฉะเชิงเทรา เพิ่นกะปรับลด มื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาท ส่วนชัยนาทมื้อนี้กะปรับลดลงที่ 7,000 ถึง 7,400 บาท ส่วนนครนายกมื้อนี้ราคา 7,100 ถึง 7,500 บาทพี่น้อง แล้วกะลพบุรีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาท กะปรับลดลงคือกัน สุพรรณมื้อนี้ราคา 7,200 ถึง 7,600 บาทก็ปรับลดลง พิจิตรมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน พิษณุโลกก็ปรับลดลงพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน ส่วนกรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาคงที่พี่น้องที่ 7,000 ถึง 7,400 บาท ส่วนกาญจนบุรีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,300 ถึง 7,700 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,200 ถึง 7,600 บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน เพชรบุรีราคาคงที่ 7,200 ถึง 7,600 บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,300 ถึง 7,700 บาทต่อตัน แล้วก็ราชบุรีมื้อนี้ราคา 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตันพี่น้อง กำแพงเพชรราคาคงที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ราคาคงที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราชมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท ถึง 7,300 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 มื้อนี้บุรีรัมย์ราคาขยับลดลงที่ 15,400 ถึง 15,800 บาท ขอนแก่นก็ขยับลดคือกันพี่น้อง มื้อนี้ราคา 15,000 ถึง 15,800 บาท ส่วนราคาคงที่โคราชมื้อนี้ จังหวัดนครราชสีมา ราคาคงที่ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ราคา 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ยโสธรก็ราคาคงที่ 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุบลราชธานีพี่น้องมื้อนี้ราคา 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ราคาคงที่ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ศรีสะเกษมื้อนี้ก็ราคาคงที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวใหม่ ข้าวนาปีพี่น้อง ส่วนข้าวหอมปทุมมื้อนี้ สิงห์บุรีราคาคงที่ที่ 12,700 บาทต่อตัน ชัยนาทกะราคาคงที่ 12,200 ถึง 12,700 บาทต่อตัน กรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคา 11,500 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวหอมปทุมธานี ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% พี่น้อง วานพ่อไหนก็ไปธุระทางปทุมธานี พี่น้องเกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางปทุมธานี เพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้อง กะกำลัง ข้าวก็มีทั้งปลูกใหม่พี่น้อง เพิ่นกะกำลัง เพาะปลูกใหม่แล้วก็มีกำลังเก็บเกี่ยวแล้วก็ข้าวกำลังพร้อมสุกกะหลายๆพื้นที่หลายๆแปลงพี่น้องของเกษตรกรทางจังหวัดปทุมธานี พ่อหน่อยก็ผ่านไปทางพุ้น พี่น้อง FC อยู่ปทุมธานีหรืออยู่อยุธยา คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ว่าพี่น้อง FC อยู่ทางนู้นว่าราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังเกี่ยวสด มื้อนี้ราคาตันละจักบาทพี่น้อง เอ้า บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง กะขอวอนภาครัฐ บ่ว่ากระทรวงพาณิชย์กะผลักดันราคาข้าวเจ้านาปรัง ข้าวเจ้าหอมมะลิ ให้ราคามันดีกว่านี้แน่พี่น้อง พอให้พี่น้องเกษตรกรกะการเพาะปลูกกะต่อไร่พี่น้องกะลงทุนหลายคือกันพี่น้อง กะพี่น้องเฮ็ดข้าวนาปรังเพิ่นกะลงทุนเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งอยู่ที่ 5,000 ขึ้นพี่น้อง ราคาข้าวตันละ 6,000 บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ขาดทุนอย่างเดียว เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอให้พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน บ๊ายบาย